สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ นี่ค่ะ วันนี้รถเต็มหน้าบ้านเลยเนาะค่ะ เขาเจ้ามาแก่ข้าวขึ้นเล้าซอยเพิ่นเนาะ ซอยพ่อตู้อยู่บ้านหลังนั้นเนาะ แต่ว่าอันนั้นรถมดเนาะ มดไปเฮ็ดงานกับอาเดือนสกาวเนาะ ไปแล้ว อันนี้รถอาเดือนสกาวที่พี่พัดเอามาใช้ รถเจ้าของยังบ่ได้เอาออกอู่อยู่เนาะ วันที่แรกนัดวันจันทร์ แต่ตอนนี้เลื่อนเป็นวันพุธแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดจะสั่งจองครีมแคลเซียม กันแดด หรือว่าเซรั่ม ยาบำรุงสายตาเนาะ สั่งจองมาได้ค่ะ นี่ ส่งด่วนให้ทุกมื้อค่ะ ช่วงนี้แม่จัดโปรโมชั่น จัดโปรโตลมหนาวครีม ชุดละ 1,100 บาทเนาะค่ะนี่ ช่วงนี้จัดโปรมาแรงเลยนี่ค่ะ ได้ส่งของมื้อนี้เต็มเลยค่ะ
เจ้าฟ้าวซื้อเด้อ
ฟ้าวซื้อเนาะ
อันปีหน้าเพิ่นสิขึ้นฮอด
แม่นค่ะ
1,300
อ๋อ แม่นบ่
เพิ่นแบกรับต้นทุนมาโดนแล้ว
อ๋อ ปีหน้าจะขึ้น 1,300 เนาะ ผู้ใดสิเอาสั่งจองก็เอาจองไปไว้เนาะ จองไปไว้ผู้ละชุดสองชุดสามชุดก็ดีเนาะ
หมด มากินหมกปลาซิว
มาค่ะ
มาเบิ่งหมกปลาซิว
มาค่ะ นี่ค่ะ แม่เฮ็ดหมกปลาซิว ปลาซิวอีหยังงามแท้
ปลาซิวแก้วเขาเจ้ามาจากทางอื่นมาขายแหม
นี่ค่ะ ขาวเนาะ
50 บาทนี่นี่
50 บาท ได้บักหลายค่ะ
50 บาท
50 บาท
อยากได้มาเป็นร้อย
หมกตองย่างเนาะแม่เนาะ หอมเนาะ นี่ค่ะ ฝนกำลังย่างใบตองให้แม่ห่อ นี่ค่ะ ตั้งเลยเนาะ หมกตองหอมๆ แซ่บๆ มาเด้อ หมกปลาซิวค่ะ ผู้ใดอยู่ทางใดกะ ปลาซิวแซ่บๆ
ทางอุบลหรือทางใด ทางเขื่อน เจ้า
เขาเจ้าอันมีหม่องเอาอยู่ ช่วงนี้หน้าปลาข่อนเนาะ ช่วงนี้หน้าปลาข่อนพร้อม
ยุ่งใส่ปลาหน้าเขื่อนเขาเจ้า
แม่นค่ะ มื้อนี้แม่คือผู้งามแท้แม่ วันนี้แม่ทำไมเขาสวยจังเลย
สวยบ่ ไปเฮ็ดผมมาแต่เช้า
เฮ็ดผมมาแต่เช้า
บ่ได้สระผม
ค่ะ คนมาซอกหาแม่ไปไสวะ อ๋อ ลืมว่าแม่เพิ่นว่าไปสระผมตั้งแต่อัน 1 โมงเช้าว่าสิเนี่ย อ๋อ นี่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวแม่มื้อนี้สิห่อข้าวต้มพร้อมบ่นี่ ไปเอาตองมาให้แม่
เออ ห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มข้าวใหม่เนาะ
ข้าวใหม่
ห่อข้าวต้มข้าวใหม่ไว้กิน
ใส่ข้าวนั้น เออ มีข้าวก่ำดิ
ข้าวก่ำผสม
ข้าวก่ำอ่อน ซื้อมานั่น โลหนึ่ง 55 บาท
เด้อ ผู้ใดจะสั่งจองเขียว สั่งเขียวจองมาเด้อค่ะ ครีมเนาะ ช่วงนี้ลดโปร 1,100 บาทเนาะ ปีหน้าจะขึ้นเป็น 1,300 บาทแล้ว เพราะว่าเพิ่นหยุด ยึดต้นทุนมาโดนแล้วเนาะ ก็เลยปีหน้าเพิ่นจะขึ้นไป 1,300 คือเก่าเนาะ ช่วงหนึ่งเพิ่นลดมา 1,200 เนาะ บัดนี้ช่วงจะปีใหม่แล้วเพิ่นเลยลดมาให้ ลดเหลือแค่ 1,100 บาท ปีหน้าก็จะขึ้น 1,300 คือเก่าเด้อค่ะ ผู้ใดจะเขียวสั่งจองก็เขียวสั่งจองมาไวๆ ด่วนๆ ค่ะ อีกเดือนเดียวเท่านั้นเนาะ อีกเดือนเดียวเท่านั้นค่ะ 1,100 บาทเนาะ นี่ค่ะ รวมค่าปลายทางบ่ได้บวกเพิ่มเด้อค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่ามื้อนี้จะได้ตัว แม่นบ่ อ๋อ ค่ะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขของอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพแม่ริ้ว แล้วก็ของเซียนศรีสะเกษกันเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้ตัวเลขของเพิ่น ฮานอยของเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะ คุณพหัสทำอะไร เตรียมตัวแล้ว คนหล่อจะไปทำงานแล้ว ของปู่ 40 ยังบ่มาแม่นบ่ โอเค ของปู่ 40 ยังบ่ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ส่งในกลุ่มดีกว่าเนาะ ตอนนี้มาเอาของสี่อาจารย์สี่เซียนกันก่อนค่ะ ส่วนของพี่พหัสแล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชได้ลงให้ไปแล้วเนาะ มาเอาต่อของตาปากน้ำโพกันค่ะ เอามาเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเนาะ นี่ค่ะ นอยพิเศษรูด 2 กับ 5 บ่เข้าค่ะ นอยปกติรูด 3 กับ 6 มาที่ 6 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เลขออก 6116 ค่ะ บนล่างพร้อมเนาะ นอย VIP รูด 0 กับ 3 บ่เข้าค่ะ นอยแยกบ่เข้าเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญว่าติดตามนอยรวมจะดีกว่าเนาะ นอยแยกนี่ มันเสี่ยงจาก VIP ขึ้นปกติ จากปกติขึ้นพิเศษเนาะ กลับไปกลับมาก็มีเนาะ ส่วนของแม่ริ้วค่ะ เมื่อวานนี้แม่ริ้วให้มาวิ่งรูด 3 กับ 8 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ 8 ค่ะ เลขประกบคู่ของเพิ่นก็มี 1 มี 4 มี 6 มี 7 มี 9 ค่ะ ตัวประกบคู่ของเพิ่นก็มานำกันก็คือ 14 เนาะ นอยพิเศษ แล้วก็ 16 นอยปกติเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่มีเนาะ แต่ว่าตัวประกบมานำกัน ส่วน VIP มาบนล่างเนาะค่ะ ก็คือ 86 บน 87 ล่างเนาะ นี่ค่ะ เข้านอยเดียวแต่ว่าเข้าบนเข้าล่างเนาะ 86 87 ค่ะ นอย VIP ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวม ฮานอยรวมวันนี้ เดี๋ยวค่ะ ฮานอยรวมเมื่อวานนี้ จับคู่กับบ่เข้าคือกันเนาะ นี่ค่ะ ข้ามไป 05 เลยเนาะ บ่มี 04 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 0 เนาะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ เมื่อวานนี้เพ็ญตามค่ะ บ่เข้าเนาะ เป็นนำแม่เพ็ญตามนี่ล่ะ ตามของไผก็บ่เข้าจักเที่ย
ไม่ต้องซื้อเลย
พี่พหัส
หมดตังค์เยอะแล้ว
พี่พหัสว่าไม่ต้องซื้อเลย หมดตังค์เยอะแล้วเนาะ คนบ่มีดวงเนาะ ซื้อตัวใดก็บ่เข้าค่ะ บัดเฮาเซาซื้อปุ๊บ มันเอ้ย เข้าทั้งสองสามน้อยเอาโลด โอ้ย งึดหลาย เอาของเซียนศรีสะเกษค่ะ เซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้ฮานอยบนล่างค่ะ สามน้อยนะคะ ให้มาวิ่งรูด 4 เม็ดเดียวเนาะ ก็มาที่ 04 แล้วก็ 41 น้อยพิเศษเนาะค่ะ บนล่างค่ะ นี่ค่ะ 04 แล้วก็ 41 เนาะ ของเซียนศรีสะเกษเข้าหนึ่งน้อย ส่วนของอาจารย์ไสว วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 5 เมื่อวานนี้มา 6 เต็มๆ เลยนะคะ 6 มาเต็มๆ เลยเนาะ 16 61 แต่ว่าจับคู่ให้นี่ค่ะ น้อยปกติค่ะ เพิ่นจับคู่ให้เข้าอยู่เนาะ 14 41 บ่ได้จับใส่เนาะ เอา แต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นมัก 1 เนาะ ก็เลยมา 1 อีหลี 14 16 ส่วนของแม่ริ้ว โอ้ ได้แล้วเนาะ หมดแล้วของเมื่อวานนี้ มาต่อของวันที่ 4 กันเนาะ คลิปแรกเว้าหลงค่ะ ว่าวันที่ 5 ว่าซั่น ขอโทษหลายๆ มื้อนี้วันที่ 4 เนาะ เอาแนวทางค่ะ ฮานอย วันที่ 4 ธันวาคมของแม่ริ้วเนาะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ เด่นที่ 2 4 8 ตัวประกบก็มี 1 3 5 7 แม่ริ้วจับคู่มาให้ก็มี 18 28 38 52 58 แล้วก็ 72 74 82 84 87 ค่ะเนาะ
ต่ายระยอง
แนวทางฮานอยวันนี้ของแม่ริ้ว ให้มาวิ่งรูดบนล่าง มื้อนี้มีสามตัวเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะ 2 4 8 ส่วนตัวประกบก็มี 1 3 5 7 จับคู่ให้คือเก่าเนาะ มี 10 คู่คือเก่าค่ะ ก็คือ 18 28 38 52 58 72 74 82 84 แล้วก็ 87 ค่ะเนาะ ของเพิ่นเข้าดีเนาะ เข้ายาวเลยค่ะเนาะ มื้อละสองน้อย มื้อละน้อย บนล่างก็มีเนาะ นี่ค่ะ ของแม่ริ้วถึงจะหลายคู่ แต่ว่าก็เข้าเนาะ เข้ายาวเข้าดีค่ะ นี่ค่ะ
ไม่มีสามตัว
วันนี้ได้ไปแล้วเนาะของแม่ริ้วค่ะ มาต่อของอาจารย์ไสวค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวให้มาค่ะ วิ่งรูด 7 กับ 6 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดสองตัวได้มา 7 กับ 6 ตัวเดียวก็ได้มา 6 นี่ค่ะ วันนี้มาอีกแล้ว 6 ตัวประกบคู่ก็มี 1 2 3 7 9 เนาะ วันนี้อาจารย์ไสวมัก 7 กับ 4 เพิ่นว่ามัก 7 กับ 4 แม่เพ็ญก็เลยจับคู่ให้ที่ 74 64 71 61 แล้วก็ 77 79 67 แล้วก็ 69 ค่ะ แม่เพ็ญมักซื่อๆ ดอก เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ แต่แม่เพ็ญจับให้เด้อค่ะนี่ ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็จับเอาเองเนาะค่ะ อย่าลืมว่าตัวประกบชอบมาด้วยกัน วิ่งรูดก็ชอบมาด้วยกันนะคะ อย่าลืมค่ะเนาะ เอาตัววิ่งตัวรูดทุกตัวมีสิทธิ์เข้าสุด มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ อย่าลืมค่ะ เบาๆ เพลาๆ แผ่วๆ กันไปแน่เนาะ อย่าสู่เน้นหลายค่ะ คือแม่เพ็ญนี่หมดตูดแท้ๆ ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยย้ำอีกเทื่อนึงเนาะ ของอาจารย์ไสววิ่งรูดสูตรสองตัวได้มา 7 กับ 6 สูตรตัวเดียวก็ได้มา 6 ค่ะ ตัวประกบก็มี 1 2 3 7 9 เนาะ วันนี้อาจารย์ไสวมัก 7 กับ 4 ค่ะ จับคู่มาให้ค่ะ 74 64 71 61 ค่ะ แล้วก็ 77 79 67 แล้วก็ 69 ค่ะ เนาะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของแม่ริ้วแล้วก็ของอาจารย์ไสวค่ะ
ไม่มีสามตัว
นี่ค่ะ ตรงกันที่ 74 แค่ตัวเดียวเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วบ่ค่ะ FC
16 ธันวาคม
แคปหน้าจอเอาแล้ว เดี๋ยวพาไปต่อค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ ตาปากน้ำโพให้มาฮานอยรวมค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 จับคู่ให้มา 30 31 35 38 60 61 65 แล้วก็ 68 ค่ะเนาะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ วิ่งรูด 3 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดบ่ได้เน้นเนาะ จับคู่ให้มา 30 31 35 38 60 61 65 68 ค่ะ เนาะ ได้ฮานอยรวมแล้วค่ะ มาต่อที่ฮานอยแยก ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ นอยพิเศษรูด 3 กับ 6 เนาะ นอยพิเศษรูด 3 กับ 6 จับคู่ให้มามี 32 35 62 แล้วก็ 65 ค่ะ นอยปกติให้มา 7 กับ 0 จับคู่ให้ 70 73 00 03 เนาะ นอย VIP 3 กับ 6 จับคู่ 38 31 68 61 ค่ะ เนาะ แนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษรูด 3 กับ 6 จับคู่ 32 35 62 65 นอยปกติรูด 7 กับ 0 จับคู่ 70 73 00 03 นอย VIP รูด 3 กับ 6 จับคู่ 38 31 68 61 ค่ะ เนาะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว มาต่อที่เซียนศรีสะเกษค่ะ ของเซียนศรีสะเกษวันนี้ฮานอยให้มาสามนอยเนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ 8 กับ 7 ให้มาสามนอย แต่เน้นที่นอยปกติและ VIP เนาะ เน้น แต่ว่าเมื่อวานนี้ออกที่นอยแรกเลย เอา ตื่นแล้ว <laughs> โอ้ย เบิ่งดู เบิ่งคำแพงซอยแน่นี่ ดังวีกแล้ว ตื่นแล้ว พ่อไปทำงานจ้าลูก เบิ่งรถพ่อเพิ่นออกไป พ่อไปทำงานนะคะ หาตังค์ให้หนูนะคะ หาตังค์มาให้หนูเรียนหนังสือนะคะลูก เก่งมาก ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานให้แม่หน่อยสิ นอนเพิ่งตื่นอาจจะบ่ยิ้ม <laughs> หัวหยุงหัวหยองมา ออกจากที่นอนมาเลยค่ะ ดังวีกค่ะ คนสวยของแม่ดังวีกค่ะ ฮึ ฮึ พ่อไปทำงานค่ะ โอเคไหม โอเคไหม เข้าใจแล้วใช่ไหม พ่อไปทำงานใช่ไหมลูก โอเค ไปดูย่ากับพี่ฝนที่ทำอะไรกัน นี่ค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเนาะวันนี้ค่ะ ฮานอยวันที่ 4 ค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ 8 กับ 7 เนาะ เน้นที่นอยปกติและ VIP นะคะ จับคู่สามตัวก็มี 183 185 สองตัวมี 83 85 86 73 75 76 เน้นให้ที่ 83 แล้วก็ 73 นะคะ นี่ค่ะ ฮานอย สามนอยของเซียนศรีสะเกษค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 7 อิหยังลูก นี่ค่ะ จ้า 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 เอา เอา เอาไป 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 โอ้ย อุ้ย อุ้ย คำแพง นี่ค่ะ เอา เอา เอาไป ไป ไปไหน พี่ฝนมาเอาน้องหน่อย นี่ค่ะ จะไปไหนลูก จะไปไหน นี่ ดู ดึงแขนแม่ ไปไหน ไปหาย่ากับพี่ฝนไป แม่ทำงานยังไม่เสร็จเลยนะ พี่ฝนมาแล้ว ไปดูสิ ย่าห่อบักกล้วย ห่อข้าวต้มไป
ไป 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 โอ้ ไปดูย่าหมกปลา
เออ ไปดูปลากับย่าดิ ปลาเยอะเลยนะ ไปสิ
ปลาเยอะเลย
อุ้ย เดี๋ยวไปดูปลาสิคะ
ปลาสวยมากเลย
เนาะ สามตัวของเซียนศรีสะเกษก็มี 183 185 สองตัวก็มี 83 85 86 73 75 76 เน้นที่ 83 แล้วก็ 73 นะคะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ คำแพงงอแงแล้วค่ะ เพิ่งตื่นเนาะ คำแพงงอแงแล้วจ้า ตอนนี้กี่โมงแล้ว คำแพงเพิ่งตื่นค่ะ นอนดึกตื่นสายค่ะ นอนดึกคุมื้อเนาะ
ไล่ไก่สิ
นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษกันนะคะ นี่ค่ะ เอา วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยนะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ไม่ร้องค่ะ ไม่ร้องลูก ไปไปไป ไป ไปดูปลาเลย นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมเด้อ ร้านตำไทยตำลาวของเฮาเนาะ สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ